โอเค ก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะ เล่าให้ฟังว่าวันนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายของการฝึกอบรมในรอบนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายว่า เราจะมาเรียนรู้กันนะครับ อยากให้ผู้เข้าร่วม อบรมเนี่ยจำภาพภาพหนึ่งอาจจะต้องนึกนะครับ เพราะผมไม่ได้แสดงภาพนี้ไว้ คือห่วงสามห่วงที่มันคล้องกันนะครับ มีในเรื่องของ กุ้งนะครับ เชื้อโรคและก็สิ่งแวดล้อมนะครับสองวันที่ผ่านมาเราพูดถึงในเรื่องของ กุ้งและก็เชื้อโรคนะครับ แล้วก็ ทางดรเบิร์ตก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของการจัดการไปเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของผมผมก็คงจะมาเชื่อมโยงให้เราเห็นภาพว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ ของผมก็จะมี ทั้งวันนะครับ ก็จะมี สิบสอง ตอนนะครับ สิบสอง ตอนก็ตอนนี้ก็ยอมรับว่าผมเตรียมสไลด์ได้แค่ เก้า ตอนนะ เพราะฉะนั้นตอนที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะเป็นการด้นสดนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะเป็นการพูดคุย สองทางนะครับ นะครับ ตอนที่หนึ่งของผมนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของระบบการเลี้ยงกุ้งนะครับ ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ของผมในการมองภาพของระบบการเลี้ยงกุ้งก่อนเกิดโรค อี เอ็ม เอส นะครับ จริงโรค อี เอ็ม เอส เนี่ยเราก็จะมีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับว่า Acute Hepatopancreatic Necrosis Disease นะครับ เอ เอช พี เอ็น ดี เราถ้าสมมติว่าเข้าในพื้นที่นะครับ ไปพูด เอ เอช พี เอ็น ดี เกษตรกรบางท่านก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ นะครับ ก็ก็ให้พูดเป็น อี เอ็ม เอส ก็ได้นะครับ ครับ ผมอยากจะเริ่มต้นว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราเริ่มเลี้ยงกุ้ง แบบ พัฒนานะครับ โดยเราเปลี่ยนมาจากแบบกึ่งพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยที่ว่าปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยของเรา ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ของเราก็จะประสบความสำเร็จในการเพาะฟักกุ้งทะเล การประสบความสำเร็จในการเพาะฟักกุ้งทะเลก็จะเป็นประเด็นสำคัญในการที่เรา โอเคนะครับ เดี๋ยว จัดระบบเสียงนิดนึงนะครับ เสียงอ่ะครับ
ขออนุญาตทดสอบสัญญาณเสียงครับ อ่าดูพื้นที่อินเทอร์เน็ต
มีใหม่
ทดสอบสัญญาณเสียงแต่ละที่ได้ยินเสียงชัดไหมครับ หรือว่ามีเสียงขาดขาดหายหายอยู่ไหมครับ
ฟังชัดครับผม
ชัดค่ะ ชุมพรชัดค่ะชัดยัง
ชอปัตตานีเสียงดังฟังชัดครับ
ครับขอบคุณปัตตานีชุมพรครับที่ที่ศูนย์เขตอื่นมี ที่ไหนเสียงขาดขาดหายหายบ้างไหมครับ หรือได้ยินเสียงไม่ชัดเจนไหมครับตังได้ยินชัดเจนไหมครับสพชสุราษฎร์
หายครับ สงขลาชัดครับ
สงขลาชัดนะครับ ระยองชัดนะครับ คุ้งกระเบนชัดนะครับ เดี๋ยว
ผมขออนุญาตเริ่มต่อนะครับเดี๋ยวจะพยายามใช้เสียงให้มากขึ้นเพื่อให้มันชัดเจนนะครับ ก็ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เราก็ประสบความสำเร็จในการเพาะฟักกุ้งทะเลนะครับการเลี้ยงกุ้งแบบพัฒนานะครับจำเป็นต้องใช้
ทราบผู้บรรยายสวมหน้ากากพูดหรือเปล่าครับ
ไม่ให้สวมหน้ากากโอเคนะครับใครติดเชื้อจากผมต้องระวังด้วยโอเค อ่า ชัดขึ้นไหมครับถอดหน้ากากแล้ว โอเคนะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับก็เราประสบความสำเร็จในการเพาะฟักกุ้งทะเลซึ่งการ ประสบความสำเร็จในการเพาะฟักกุ้งทะเลเป็นปัจจัยที่สำคัญในการ ส่งเสริมให้มีการเลี้ยงกุ้งแบบพัฒนานะครับ ของเราแบ่งได้เป็นสามช่วงนะครับนะก็คือช่วงของการขยายการผลิตนะครับ ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ช่วงที่มีการเตือนก่อน อี เอ็ม เอส แล้วก็ช่วงที่เกิด อี เอ็ม เอส นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะให้เราดูนะครับว่า ในช่วงที่เกิดการ ขยายการผลิตเนี่ย เราก็ยังมี ปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงกุ้ง นะครับปัญหาสำคัญอันหนึ่งก็คือการเปลี่ยน ชนิดของการเลี้ยง จากกุ้งกุลาดำเป็นกุ้งขาวนะครับ ทำไมเราเกิดปัญหานี้ครับ เพราะว่าในระหว่างที่เราเลี้ยงกุ้งกุลาดำนะครับเราเจอ โรคต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโตซัวในช่วงต้นโรคกุ้งเรืองแสงไวรัสหัวเหลือง โรคไวรัสดวงขาว โรคตายเดือนนะครับ แล้วเรายังมาเจอปัญหาสารตกค้างที่ทำให้เราต้อง ถูกแบนการ ส่งกุ้งไป อี ยู บ้าง ถูกแบนในเรื่องของ การส่งออกไป นะครับแล้วทำให้เราต้องมีมาตรการในเรื่องของการ ใช้ยานะครับนะการป้องกันการใช้ยาแล้วก็การตรวจสารตกค้าง แต่ที่สุดแล้วเนี่ย ระบบของเราก็ เกิดความเสียหายแล้วก็เราไม่สามารถที่จะเลี้ยงกุ้งกุลาดำต่อนะครับ ในช่วงที่เราขยายกำลังการผลิตนะครับ สิ่งที่เรา ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดในเชิงระบบของการเลี้ยงกุ้งก็คือเปลี่ยนจาก semi extensive เป็น intensive นะครับ แล้วก็มีการ ใช้ระบบเปิดนะครับแล้วก็ปรับมาเป็นเป็นระบบปิดนะครับซึ่งระบบปิดในนิยามของการเลี้ยงกุ้งของคนไทยก็คือ แบบมีบ่อพักน้ำแต่ถ่ายน้ำน้อยนะครับ นะครับระบบมีความปลอดภัยทางชีวภาพมากขึ้นนะครับตรงนี้พิมพ์ผิดนิดนึงนะครับแล้วก็เราปรับปรุงในเรื่องของเทคนิคการจัดการบ่อเลี้ยงกุ้งอย่างมากจนกระทั่งทำให้การ ผลิตหรือเทคนิคที่ใช้ในประเทศไทยถูกเผยแพร่แล้วก็นำไปใช้ทั่วโลกนะครับ ผมอยากเปรียบเทียบให้เราเห็นในเรื่องของ semi extensive กับ intensive ว่ามันมีนิยามต่างกันอย่างไรสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดก็คือว่า semi extensive เนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเลี้ยงในเขต ความเค็มสูงแล้วก็เขตน้ำกร่อย แต่ intensive เนี่ยสามารถขยับเข้ามาเลี้ยงในความเค็มต่ำได้เพราะว่าทุกอย่างเราสามารถจัดการได้นะครับ อะไรทำให้เราสามารถจัดการได้เมื่อเราเลี้ยงกุ้ง intensive ก็คือขนาดบ่อต้องเล็กลงนะครับซึ่งในช่วงแรกๆของเราก็ใช้บ่อขนาด สามถึงสิบ ไร่นะครับแต่พอมาปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าแม้กระทั่งสิบไร่แม้กระทั่งสามไร่ก็อาจจะดูเหมือนว่าใหญ่ไปนะครับ ในเรื่องของพ่อแม่พันธุ์นะครับ semi extensive เราใช้ ลูกพันธุ์จากธรรมชาติเป็นส่วนหลักเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นพ่อแม่พันธุ์ก็มาจากธรรมชาติ แต่ตอนที่เราเลี้ยงกุ้งกุลาดำนะครับ ตอนที่เราเลี้ยงกุ้งกุลาดำนะครับ โอเคโทษนะครับ ของผมมันขยับได้เองอ่ะ โอเค ทำไมหน้าจอมันขยับ ขยับไปขยับมาโอเค ครับ จริงๆโอเคนะครับก็มาถึงในเรื่องของลูกกุ้งนะครับ semi extensive เนี่ยเราก็จะใช้ลูกกุ้งจากโรงเพาะฟักบวกกับลูกกุ้งธรรมชาติแต่พอ intensive แล้วเราก็ใช้ ลูกกุ้งจากโรงเพาะฟักอย่างเดียว แล้วเราก็เริ่มต้นเลี้ยงกุ้งตั้งแต่เลี้ยงบางสมัยก่อนนะครับก็จะเป็น หมื่นหกพัน ตัวต่อไร่จนกระทั่งถึง แปดหมื่น ก็ ก็ขยับเพิ่มความหนาแน่นไปเรื่อยๆนะนั่นหมายถึงว่าพอเราเริ่มมีประสบการณ์เลี้ยงกุ้งเกษตรกรก็จะพยายามปรับกุ้งให้ปล่อยกุ้งให้แน่นขึ้นเพื่ออยากจะได้ผลผลิตมากนะครับ นะครับการ ให้อาหารนะครับเลี้ยงแบบ semi extensive ก็จะต้องใช้อาหารธรรมชาติก็อาจจะมีการใช้อาหารเม็ดบ้างนะครับแล้วก็มีการ ถ้าเป็น intensive ก็จะเป็นอาหารเม็ดซึ่งส่วนใหญ่ก็จะหว่านมือตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะยังใช้ auto feed กันน้อยมากนะครับแล้วก็ใช้อาหารสด นะครับช่วย อาหารสดเขาก็จะใช้ช่วยตอนที่กุ้งไม่กินอาหารเม็ด ซึ่ง ตรงนี้ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็จะได้คุยหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องของการใช้อาหารสดนะครับส่วนการจัดการเราจะเห็นว่าการจัดการในการเลี้ยงกุ้ง intensive เนี่ยเราก็จะมีการจัดการอย่างมากอย่างเช่นว่ามีการเตรียมบ่อเพื่อลดสารอินทรีย์มีการฆ่าพาหะ เชื้อไวรัสมีการเพิ่มความปลอดภัยทางชีวภาพมีการปรับให้ ระบบการถ่ายน้ำจากระบบเปิดเป็นระบบปิดมีการใช้บ่อพักน้ำมากขึ้นมีการเน้นการเติมออกซิเจน มีการจัดการเลนให้มาอยู่กลางบ่อนะครับแล้วก็มีการใช้ปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นปูนเกลือแร่จุลินทรีย์ ยาฆ่าเชื้อสารปรับเชื้อนะครับ เลี้ยงแบบ intensive เราก็จะเลี้ยงประมาณสองรอบต่อปีแล้วเราก็จะได้ผลผลิตตอนนั้นก็จะไม่เยอะนะครับก็เริ่มต้นเราก็จะมีหกร้อยกิโลต่อไร่ต่อปีนั่นหมายถึงว่าในหนึ่งปีเลี้ยงสองรอบรอบหนึ่งก็ได้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย กิโลต่อไร่ซึ่งตอนนั้นจะเป็นตอนช่วงเริ่มต้นมาก แต่ตอนช่วงปลายปลายของการเลี้ยงกุ้งกุลาดำ เราสามารถเลี้ยงได้ ใน อัตราผลผลิต หนึ่งกิโลกรัมต่อไร่ต่อครอบ
ขออนุญาตครับ เสียงมันขาดขาดหายหายครับ
ครับ ชัดไหมครับขาดไหมครับ โอเคนะครับผมต่อนะครับ ระบบ ครับวันนี้สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่เดี๋ยวเราพยายาม โอเคนะครับ จริงๆสัญญาณเสียงของผมผ่านเครื่องคุณ
ทดสอบสัญญาณเสียงครับ ทดสอบทดสอบสัญญาณเสียง ทดสอบเสียง จะเป็นที่กัน
ตัวใหญ่เลยครับ แล้วทำไมตัวใหญ่ไม่มาไว้ เอามารับด้วย ครับโอเคนะครับต่อนะครับ
ครับ
ก็
ครับ
ประเด็นที่ผมอยากจะให้พวกเราเข้าใจอีกนิดนึงก็คือว่า ความ ปัญหาที่เราเกิดขึ้นที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนจากการเลี้ยงกุ้งกุลาดำมาเลี้ยงกุ้งขาวนะครับ เราเริ่มต้นจาก สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เราพบ ปัญหาโรคกุ้งโตช้านะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยแหล่งพ่อแม่พันธุ์กุ้งกุลาดำในธรรมชาติเสื่อมโทรม นะครับแล้วก็ติดเชื้อนะครับ ก็ภายในแปดปีเนี่ย การเลี้ยงกุ้งกุลาดำก็จะเหลือน้อยมากก็ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะเห็น เส้นกราฟสีน้ำตาลนะครับก็ จะลดลงไปอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันเราก็จะมีการนำเข้ากุ้งขาวมานะครับกุ้งขาวเราเริ่มนำเข้ามาตั้งแต่ปีสี่หก เราเริ่มเจอปัญหาสี่สามนะครับ แล้วก็การแก้ปัญหาเราก็ใช้ระยะเวลาหนึ่งสี่หกเราก็เริ่มนำเข้ากุ้งขาวมาแล้วก็เริ่มปรับ เทคนิคการเลี้ยงกุ้งโดยเอาเทคนิคการเลี้ยงกุ้งดำมาใช้ในการเลี้ยงกุ้งขาวแล้ว ค่อยๆเรียนรู้ พฤติกรรมกุ้งขาวแล้วก็ปรับเทคนิคการเลี้ยงขึ้นนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่ม ผลผลิต กุ้งจากการผลิตกุ้งดำในระดับ สามแสน ตันไปสู่ การผลิต กุ้งขาว อย่างเดียว ห้าแสนหกหมื่น ตันนะครับภายในเวลาเจ็ดปีนะครับเราดูเส้นลูกศรเราก็จะเห็นชัดว่าผลผลิตจากการเลี้ยงกุ้งขาวเกิดขึ้นประมาณ หนึ่งจุดแปด เท่าของเดิมนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะ อธิบายเพิ่มเติมว่า มันมี ความแตกต่างกันยังไงนะครับ สไลด์นี้ผมก็ จะเปรียบเทียบให้เห็น ครับ ผมก็จะเปรียบเทียบให้เห็นในเรื่องของ จุดเด่นและจุดด้อยของกุ้งดำกุ้งขาวนะครับผมก็จะพูดเฉพาะกุ้งขาวอย่างเดียวว่ากุ้งขาวเนี่ยลูกพันธุ์ก็ราคาก็อาจจะถูกกว่ากุลาดำนิดนึงแต่ถือว่าไม่แตกต่างนะครับในส่วนปริมาณพ่อแม่พันธุ์นะครับเราพบว่า กุ้งขาวเนี่ย เขาเรียกว่าทำลายขีดจำกัดของการพึ่งพาธรรมชาติในเรื่องของการใช้ กุ้งกุลาดำ แล้วก็ สามารถเพิ่มเติมจากธรรมชาติได้ก็คือมีการ ปรับปรุงพันธุ์แล้วเราเลี้ยงเองเพราะฉะนั้นเราจะไม่ขาดแคลนพ่อแม่พันธุ์นะครับ ดังนั้นเมื่อเรานำมาผลิตเป็นลูกกุ้งลูกกุ้งของเราก็จะ มีคุณภาพดี เช่นโตเร็วปลอดโรคมากขึ้น นะครับในลักษณะทางชีวะของกุ้งขาวกุ้งขาวต้องการเปอร์เซ็นต์โปรตีนต่ำกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าเรานำมาเลี้ยงหนาแน่น การใช้โปรตีนสูงก็จะช่วยทำให้มันโตชดเชยแล้วก็โตเร็วขึ้นได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การจัดการนะครับนะครับ กุ้งขาวมีพฤติกรรมของการกินอาหารแบบ กินได้ทั้งบริเวณหน้าดินและก็กลางน้ำซึ่งแตกต่างจากพฤติกรรมกุ้ง ดำที่เน้นการกินอาหาร บริเวณ หน้าดินอย่างเดียวจึงทำให้ กุ้งขาวจะสามารถดูแลจัดการเรื่องการกินอาหารได้ง่ายกว่าแล้วก็ทำให้เราสามารถเร่งการเจริญเติบโตได้เมื่อเราทำให้มันโตเร็วได้เราเร่งให้มันเจริญเติบโตได้มันปรับปรุงพันธุ์มีเจเนติกที่ดีขึ้น นะครับกำกำลังการผลิตก็จะสูงขึ้น ไปพร้อมๆกับการปรับปรุงเทคนิคให้เลี้ยงแล้วก็ มีการพัฒนามากขึ้นมากขึ้นนะครับ นะครับ ครับในสไลด์ต่อไปนะครับ สิ่งที่ผม มาเปรียบเทียบในสไลด์นี้นะครับ พอเราเริ่มเลี้ยงกุ้ง ขาวเราก็จะมีการเพิ่มความหนาแน่นซึ่งพอเราเพิ่มความหนาแน่นระบบการเลี้ยงของเราก็จะเปลี่ยนจาก intensive ไปสู่ super intensive ซึ่งการเปลี่ยนนั้นไม่ได้หมายความว่าทุกฟาร์มจะไปเลี้ยง super intensive มาก แต่สำหรับรายที่ประสบความสำเร็จแล้ว ก็อยากที่จะเลี้ยงกุ้งให้มีผลผลิตเพิ่มขึ้นโดยการปล่อยกุ้งความหนาแน่นมากขึ้น แล้ว ประเด็นการปล่อยกุ้งความหนาแน่นมากขึ้น ก็ จะประสบความสำเร็จในบ่อที่เขามีความพร้อม แต่ในขณะเดียวกันจะมีเกษตรกรหลายราย เห็น คนอื่นหรือบ่อใกล้เคียง หรือฟาร์มใกล้เคียงเนี่ยประสบความสำเร็จ ก็อยากจะเอาอย่างบ้างแต่ไม่มีความพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบฟาร์ม ในเรื่องของอ่าความรู้ในเรื่องของอ่าสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนในในในการเลี้ยงกุ้ง เพราะฉะนั้นก็จะทำให้หลายคนไม่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงแบบ super intensive ในจุดอีกอย่างหนึ่งของเราก็คือว่า เมื่อเราจะเลี้ยงกุ้งแบบความหนาแน่นมากขึ้น สิ่งที่ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงก็คือว่า กุ้งที่เลี้ยงหนาแน่นมากขึ้นแล้วประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มาจากการปรับขนาดบ่อให้เล็กลง นะครับ นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราปรับขนาดบ่อให้เล็กลง เทคนิคการจัดการก็จะ สามารถทำได้ง่ายขึ้นในบางประเด็น แต่ระบบที่เล็กมีจุดอ่อนอยู่เพียงจุดเดียวก็คือเมื่อเกิดวิกฤตแล้วปัญหามันจะรุนแรง นะครับ ระบบ ที่มีขนาดบ่อใหญ่ บ่อซึ่งมีพื้นดิน มาก มีปริมาณน้ำมาก ก็จะเป็นตัวที่เราเรียกว่าเป็น buffer ในการที่จะต่อต้านการเปลี่ยนแปลงของคุณภาพน้ำเวลาเกิดวิกฤต นะครับ คราวนี้เราลองมาดูว่าในการเลี้ยงกุ้งแบบ super intensive อะไรเปลี่ยนแปลงไปชัดเจนบ้าง ความหนาแน่นของลูกกุ้ง นะครับ ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปชัดเจนนะครับ ในส่วนที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการใช้กุ้ง นะครับ กุ้งปรับปรุงพันธุ์กุ้งโตเร็ว กุ้งแข็งแรง กุ้งทนโรคนะครับนะครับ แล้วก็จะเน้นในเรื่องของการเพิ่มความปลอดภัยทางชีวภาพมากขึ้นนะครับ จะเพิ่มการเน้นออกซิเจน มากขึ้น แล้วก็เพิ่มการจัดการเลนกลางบ่อ นะครับนะซึ่งตรงนี้ผมยังไม่พูดถึงระบบปัจจุบันที่มีการเลี้ยงแบบแบบแบบจัดการ ดึงเลนออกนะครับ นะครับ ในเรื่องของอ รอบการเลี้ยงนะครับ เนื่องจากกุ้งโตเร็วก็จะทำให้เกษตรกรสามารถเร่งรอบได้ แต่การเร่งรอบก็จะเป็นตัวหนึ่งในการที่จะทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการเลี้ยง เพราะมีการเตรียมบ่อไม่พร้อมนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วคนที่ทำ super intensive ก็จะได้ผลผลิต ต่อไร่ต่อปีมากขึ้น แล้วนิยมใช้เทคนิคของการแบ่งจับเพื่อช่วยทำให้เกิดการเพิ่มผลผลิต เพราะฉะนั้น ในส่วนตัวผมผมก็จะแบ่งระบบว่าถ้าใครมีการแบ่งจับก็แสดงว่าเขาเริ่มเข้าสู่ การจัดการแบบ super intensive แล้วนะครับนะซึ่งระบบ super intensive อยากจะเรียนว่าไม่สามารถใช้ได้ในกรณีบ่อที่ไม่มีความพร้อม นะครับซึ่งเกษตรกรรายย่อยของโครงการคชกหลายท่านอาจจะลงกุ้งในความหนาแน่นสูงแต่ไม่มีความพร้อมในการดูแลแล้วก็คาดหวังว่าเมื่อเกิดปัญหาขึ้นก็จะมีการพาเชียนแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่สามารถที่จะนำ นำพาการเลี้ยงกุ้งไปจนถึง จุดนั้นได้นะครับ เสียงขาดหายนะครับผมพยายาม พูดให้ชัดนะครับ นะครับ คราวนี้การพัฒนาในการขยาย ผลผลิตก่อนที่เกิด อี เอ็ม เอส นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เรามีการ ขยายเพิ่มพื้นที่เลี้ยงเพิ่มความหนาแน่นตรงนี้ก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมมันเสื่อม นะครับเอ้ผม นะครับสิ่งแวดล้อมมันเสื่อมโทรมนะครับผมอาจจะพิมพ์ตกนะครับแล้วก็ ทำให้เกิดความต้องการ ในเชิงคุณภาพในเชิงปริมาณของพ่อแม่พันธุ์และลูกพันธุ์ นะครับ ในบางครั้งถ้าหากว่าฤดูการผลิตของเราดีนะครับก็จะทำให้ เรามีผลผลิตเยอะก็จะส่งผลกระทบมาที่ราคากุ้งนะครับ ในเรื่องของผลกระทบในเรื่องของการให้อาหารในช่วงก่อนเกิด อี เอ็ม เอส ไม่ค่อยเห็นชัดเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ นะครับในเรื่องของการเพิ่มออกซิเจนเราก็ยังสามารถควบคุมได้อยู่ นะครับ ในส่วนที่เป็น ครับเสียงขาดหายอาจจะอยู่ที่ระบบนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะ พูดไปเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของคุณภาพ ดินพื้นบ่อนะครับการเลี้ยงกุ้งแบบหนาแน่นจุดอับ ของเราก็คือบริเวณกลางบ่อซึ่งจะมีสารอินทรีย์สะสมอยู่มากแล้วก็เกิด ปัญหากุ้งอ่อนแอเข้าไปหลบซ่อน นะครับแล้วก็ เวลาเตรียมบ่อเนี่ยก็จะต้องมีการเอาขี้เลนออกก็จะทำให้บ่อลึกไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เนื้อดินเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเวลาตะกอนมันไปสะสมที่กลางบ่อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะกอนดินเหนียว พอเราเอาขี้เลนออกจากบ่อไปเรื่อยๆเนื้อดินก็จะเปลี่ยนพอเนื้อดินเปลี่ยนเนี่ยความสามารถในการดูดซับ ของเสียก็จะเปลี่ยนซึ่งเดี๋ยวผมก็จะคุยต่อนะครับ ในเรื่องของการเพิ่มความหนาแน่น ต้นทุนพลังงานและต้นทุนที่นำมาใช้ในการจัดการเลี้ยงก็จะสูงขึ้นสูงกว่าระบบที่เราปล่อยบางนะครับเราก็จะเจอปัญหาของการเกิดโรคแบคทีเรียนะครับแล้วเราทำให้เราต้องใช้ยาทำให้เราต้องมีการใช้กากน้ำตาลใช้จุลินทรีย์นะครับ เพราะปัญหาที่เราพบก็คือเราพบในเรื่องของสารตกค้างเราพบในเรื่องของการ เกิดการดื้อยานะครับแล้วก็พบเรื่องของการจับกุ้งฉุกเฉินนะครับแล้วก็ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับปัญหาระยะยาว ที่ผ่านมานะครับ จนกระทั่งถึงบัดนี้นะครับสิ่งที่เราเกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเวลาเราจับกุ้งเราไม่สามารถเก็บน้ำไว้ได้เพราะฉะนั้นของเสียจากการเลี้ยงทั้งหมดที่สะสมอยู่ในบ่อก็จะถูกถ่ายลงไปสู่สิ่งแวดล้อมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาเกิดขึ้น แล้วก็จะเห็นได้ชัดในบริเวณที่เราเรียกว่าสลัมกุ้งนั่นหมายถึงว่า
แล้วก็เลี้ยงกุ้งเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ ในส่วนที่เขา ต้องมีการถ่ายน้ำมันก็จะทำให้เกิดการสะสมของสารอินทรีย์แล้วก็ ตัวเชื้อโรคในสิ่งแวดล้อม ก็จะทำให้ มีปัญหาเรื่องโรคมากขึ้นทำให้มีการจับกุ้งฉุกเฉินมากขึ้นนะครับ นะครับ สรุปนะครับก็คือว่าความสำเร็จของการเลี้ยงกุ้งของประเทศไทยเกิดจากการผลิต ลูกกุ้งได้ในโรงเพาะฟักและลูกกุ้งต้องเป็นลูกกุ้งคุณภาพนะครับ ในส่วนที่เกิดปัญหาขึ้นส่วนหนึ่งอาจจะมาจากตัวลูกกุ้งที่ไม่มีคุณภาพนะครับ สองก็คือว่าระบบแบบ intensive เมื่อเราเพิ่มความหนาแน่นแล้วส่วนใหญ่เกษตรกรมักจะ มีการลดขนาดบ่อให้เล็กลงเพื่อจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับแต่การจัดการเนี้ยบางคนก็จะมีความพร้อมบางคนก็จะไม่มีความพร้อมนะครับทำให้ คนที่มีความไม่พร้อมก็จะเกิด ความล้มเหลวในการเลี้ยง แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมถ้าคุณจัดการในเรื่องของเสีย ในบ่อไม่ได้คุณจัดการในเรื่องของของเสียที่จะถ่ายลงไปสู่แหล่งน้ำไม่ได้ก็จะทำให้บ่อเสื่อมโทรมทำให้แหล่งน้ำเสื่อมโทรมแล้วตัวนี้คือสาเหตุที่ทำให้เกิดความเสี่ยงของการเกิดโรคนะครับ ในช่วงปี สี่สิบสาม เราก็จะมีปัญหาในเรื่องของ การเลี้ยงกุ้งนะครับซึ่งกุ้งกุลาดำก็ มีปัญหาต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าเกิดโรคกุ้งโตช้าแล้วก็พ่อแม่พันธุ์เสื่อมโทรมนะครับ แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นการเลี้ยงกุ้งขาวนะครับจุดอ่อนที่เราสังเกตได้ซึ่งน้องๆหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องเข้าไปให้ความรู้หรือว่าแนะนำก็คือในเรื่องของการจัดการน้ำทิ้งจากการจับกุ้งซึ่งเป็นตัวสร้างปัญหาเรื้อรังในแหล่งเลี้ยงกุ้งนะครับ ในส่วนแรกผมก็จะขอสรุปคร่าวๆ ตามนี้นะครับ